สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL <coughs> มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าละพี่น้อง เบิ่งข้าวโพด เอาน้ำใส่ข้าวโพดอีกแล้ว แห้งไวให้ คันหึมก็หึมคัก ย่านตกนรก ย่านนั่นข้าวโพดเน่า ทั้งภายฝ่ายพี้ข้าวโพดเขา ข้าวโพดซุปเปอร์ หงหุงมาห่าง แต่ว่าข้าวเจ้า ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวขึ้นดีอยู่พี่น้อง บาดนี้ก็เลยว่าคันเอาปล่อยน้ำใส่หลายก็สิหนึ่งเปลืองน้ำมัน สองมันหึมโดนเลยย่านข้าวโพดเน่า ก็เลยว่ามาใส่สปริงเกอร์แทน เลยมาใส่สปริงเกอร์แทน เลยลองเบิ่งโตหนึ่งก่อน นั่งคำนวณเบิ่งว่ามันสิเบิดจักโต ใส่เงินจักบาทซั่นเด้ แต่ตอนนี้ก็เบิดหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เบิด 20,000 กว่า 30,000 แล้ว <coughs> ค่าไถกับบ้านนี่เพิ่นอยู่นี่ 1,300 ทั้งไถทั้งคาด เลยเบิ่งสปริงเกอร์ เบิดอีกบ่น้อยแล้วก้อย เบิดทุนแล้ว ก็สิเฮ็ดได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น แล้วก็สิลากสายยางเอา เฮ็ดอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ หัวเดียวก็สิย้ายไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สิมาแถวนี้เนาะ ประมาณ ก็สิหนึ่งหัน ก็สิสอง สาม สี่โต ทั้งยาวอีก อันนี้วัดไว้จักโต ก็สิหนึ่งโตอยู่หั่น หนึ่งโต สองโต สามโต สี่โต ห้าตัวตั้งนั้น ห้า ห้า สี่ 20 20 หัวพี่น้อง หัวละ 70 บาทบ่ ผมยังงานลำกับเฮ็ดจั่งซี้ ถ่าสำพังได้ไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย <coughs> ได้มาลงมาไล่มาหน่อยๆ ก็มาใส่อันนี้เบิดพี่น้อง มาใส่นำไฮ่นำนี่เบิด นำสวนเบิด เบิดหลายแล้วข่อย เงินที่ใส่ก็บ่มี นะ ไปย้ายสายก่อนพี่น้อง
ปั่นมาคือเก่าติ
ใช่ไหม
ปั่นน้ำมา
ปั่นคือเก่า
คือเก่า แต่ว่าบ่ได้ย้าย
ใช่ละ ใช่หลักนั่นอยู่ใช่ละแม่นั่นติ หนึ่ง หนึ่ง ปกติมันต้องยับไปทางพุ่นอีกเด้ ก็สิหนึ่ง สอง สอง ปึ๊บ ก็สิสาม สาม ห้าตัวพี่น้อง สาม สี่ ห้า หกตัว หก สี่ หกตัวกับสี่แถวบ่ เด้อ สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ ห้าแถว ห้าแถวคือกันพี่น้อง เบิ่งหัวตัวนี้ก่อน จำราคาบ่ได้ นี่ก็หลายต้นก็ลกออกดินพี่น้องนี่ มันสี่ก็ต้องลกออก มันเหลือสาม ฮะ อันนี้ก็เหลือสาม ฮะ ผู้บ่าวเลี้ยวมาแล้วพุ่น
เดี๋ยวผมมาเฮ็ดซอย เดี๋ยวผมไปตั้งเครื่องแล้ว แล้วหลังจากนั้นจังนั้น
เครื่องอันใด
ผู้ใดขี้เฮ็ดงามแท้
สั่งงัวเขา <laughs> ไอ้ตรงมานี่พันไว้มันก็สิบ่เข้าโรงพยาบาลหนามปะนะ ได้เฮ็ดเบิ่งซั่นเด้ เบิ่ง อันสูบใส่หลายมันหึม ได้ใส่หัวสปริงเกอร์เอาเบิ่งดู บัดนี้เลยมาคำนวณเลยย่างเบิ่งว่ามันสิใส่เบิดจักหัวซั่นเด้ ใส่ทางนี้ประมาณสี่ ทางพุ้นห้า ไปเบิ่งราคาอันนี้ก่อน จำบ่ได้ แม่ไปซื้อมาเว้นแหม
ผมคิดว่าจะคิดดีๆ ก็มันจะตัดต่อหลายขอ มันสิเสียถิ่น
บ่ บ่ นั่นล่ะ จะคำนวณคักแล้วก็เลยว่าสิ มันไล่เบิ่งซั่นเด้ หก
เดี๋ยวผมเอาหอยโข่งมาใส่ซอย มันยังบ่ได้ดับเครื่อง
นี่แม่เอานี่มาแล้วบ่ซื้อขอต่อมาผิดบัดเนี่ย ไดโวเนี่ย ถ้าว่าขอต่อ 7 บาทบอกว่า สั่งเขานิ้วหนึ่ง ปกติต้องใส่หกหุน
ฟังเสียงมันเครื่องมันกระดันอยู่เลย
มันอันนั้นน่ะ มันเคียงแห้งตัว นี่แหม ซื้ออัน เราไปซื้อนิ้ว นี่
เครื่องสูบน้ำอ่ะ
ฮะ เลยใส่บ่ได้
เครื่องสูบน้ำอ่ะ คือบ่ไปเปลี่ยน
บ่ได้ไหม ซื้ออยู่ร้านกลางทุ่งพุ่น
อันนี้น้ำมันเครื่องแห้ง
น้ำมันเครื่อง เครื่องสูบน้ำ มันดังแข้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 งล่ะ
ใส่ไปครับ
บันใส่แล้ว น้ำมันหยังสัตว์อยู่นี่ น้ำมันเครื่องบ่นี่
มันเป็นน้ำมันอันเกียร์ แต่ว่ามันสิหนืดแล้วเหนียวนี่เนาะ
บ่ใส่ดอก ถ้าใส่น้ำมันเครื่องเอา
ครับ เดี๋ยวผมไปมึง
พากันโทรเอิ้นมากินปลาเผากับบ่รับโทรศัพท์จักคน เอา ซั่นดอก
เดี๋ยวเอาไฟไปชาร์จเลย
เออนี่ทีมมาเนี่ย
ครับ
เครื่องนอกชาร์จอยู่นี่บ่มีเตะ
บัว เอาไปชาร์จที่มันตรงมือ นั่นเลยบ่เห็น เดี๋ยวหมอไฟไปชาร์จเราผมสูบพ่อได้ให้ บ่ได้สูบสาดอกแต่ว่าสูบน้ำใส่สาให้นอน
คำบ่อยากนั่นเบิ่ง
จม
โอ้ยเนาะ
หอน
บัดนั้นก็สิได้เอาสายยางมาหดผักอีกได้บัดนี้ บัดเฮาจังสูบนี่ปล่อยไว้เบิดคืนเล่นบ่สูบสปริงเกอร์แต่ต้องเลือกสายยางมาหดผักก่อนเนาะ
ไม่ต้องไปลื้อหรอกครับเอาบัวหดไปก่อน
แม่นบ่
ให้มันซุ่มกันนะ
เนาะ
ลื้ออีกมันก็ ย่างเหยียบข้าวโพดง้อหักหมดแล้วผมว่า
แม่นอยู่
ขันเจ้าบ่เปิดก๊อกนี่
ก็เปิดได้เปิดได้
ครับ เปิดก๊อกนี่ตรงเอา
เปิดตรงแล้วก็ปิดเปิดตรงแล้วก็ปิดนั่นแหละ
ครับ ผมก็คิดว่าซั่นล่ะ
มันบินถุงบินอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
ตรงเอา
ใช่ล่ะ
ผมเจ้าได้เข้าไปในบ้านบ่หั่น
บ่ไปแต่ตลาด ไปเปลี่ยนได้บ่เปลี่ยนร้านพญกลาง
หกหุน
เออต้องเปลี่ยนเอาหกหุนว่าจังซี่ได้บ่เขา
มันได้อยู่อะ
เอาบัดเฮาใส่มั้ง เห็นบ่
ใส่ ปีกเดียวอัน
ผ้าพันอันนั้นก็เบิด เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นเกี่ยวอ่ะเจอมึงอีกไป
เบิดแล้วเบิดแล้ว
อยู่หอยอยู่ อันมองนั่นนะครับ
อันหลังบ่เห็น เอาบอยพอเอาบินไว้นี่อันนี้ไว้ใส่
เห็นไหมว่า
เห็นแล้ว
บินกู้
สปริงเกอร์
เที่ยง ไปก็ได้แล้ว เดี๋ยวพักสิเหี่ยว ใบวี่มันเหี่ยว มันสิข้อหักนี่ มันอ่อนมันลวกแล้วที่นี่
สปริงเกอร์สองตัว290มันถือตัวจักบาท ตัวละ145 บาทเนี่ย แม่น
290สองตัว
145 บาท นี่หัวนี่145 บาท
มีขอต่อวะ บัว
นี่ใส่นี่ใส่เลย
โอ้ยขอต่ออยู่นี่ใส่ได้คือกันครับ
อันนี้ของตัวนี้ต้นนี่ นี่ไหม
บ่แม่นขอต่อ
บ่อันนั้นตัวถืออยู่ไหมนี่ไหมใส่ของตัวนี้
แม่น
บ่ได้ มันเป็นเกลียวอันนั้น ต้องไปเอาเกลียวอัน
มันต้องเป็นเกลียวทองเหลืองเกิน
เออ เกลียวทองเหลือง แม่น
ครับ
อันนี้ของตัวนี้ตัวนี้ นี่
คือเป็นแบบเกลียวในทองเหลืองมันประมาณตัวละ 35 บาทครับ มีทองเหลืองข้างใน
เนี่ย เขาไปซื้อ
หกหุนนี่ล่ะ
ซื้อร้านกลางทงมาเนี่ย เนี่ย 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 เนี่ย
หกหุนนี่ แต่ว่าต้องใช้ทองเหลือง
มันเป็นใส่ทองเหลืองข้างในเห็นบ่
แม่นครับ ทองเหลืองมันสิประมาณ 35 บาท นี่ล่ะ มันสิแพงกว่ากัน เพราะว่ามันสิเข้ากัน บ่ต้องใส่เทปพันเกลียวก็ได้ แต่คันเฮามาใส่เกลียวนี่มันสิแตก
แม่นอยู่
แล้วก็ปีนเกลียว มันเกลียวหยาบ แต่ว่าเกลียวหยาบเหมือนกัน แต่ว่าต้องเอาทองเหลือง เอ๊ะ ผมว่ามันซ้ำอันนั้นไหม ซ้ำประตูน้ำพอดีไหม
เด้อ
นี่ในนี่จะเมืองดีไหม
บ่ บ่ พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง